เกี่ยงกันอยู่ด้านหลังนี้ก็ลูกค้ามารับรถนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น Next Gen Ranger นะครับ Next Gen Ranger ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ที่ปล่อยนะครับ เป็นขับ 4 cab Auto Cab ก็มีสีขาวนะครับ แต่งด้วยกระจังหน้าสวยเลย นะครับ นี่ด้านหลังนี้นะครับ นี่น้องๆน้องอาร์มนะครับ เป็นคนปล่อยนะครับ เป็นเจ้าของเคสนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเขาถ่ายเสร็จเดี๋ยวเราไปคุยกันดูว่าเป็นไงแล้วก็อยากจะ แนะนำไหม <laughs> ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวรอถ่ายรูปครอบครัวอีกช็อตนึงนะครับ โอเคจะนี่หน่อย วันนี้ก็เลิกยามงามดีนะครับ ก็วันเป็นวันที่ 11 เนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นใหม่ นะครับ ขออนุญาตนะครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์แป๊บนึงนะครับ พี่ครับ อย่างในส่วนของการออกรถตัวเนี้ยที่เนี้ยออกรถยากไหมครับพี่
ไม่ยาก
นะออกรถไม่ยาก <laughs> ใช้เวลากี่วันพี่กว่าจะเคสกว่าจะอนุมัติ
ก็ 10 กว่าวัน
อ๋อ10 กว่าวันนะครับ ก็คือเตรียมเรื่องเอกสารเรื่องอะไรพวกนี้นู่นนี่นู่นนั่นเนาะนะครับ แต่ก็ โอเคครับ บริการประทับใจไหมครับพี่นะครับเป็นไงพี่อยากจะแนะนำไหมฮะ
ใช่
แนะ
<laughs>
นำน้องสักหน่อยไหม น้องอาร์มบริการเป็นไงบ้าง
ก็บริการดีครับ <laughs> เยี่ยมครับ
บริการดีนะครับน่าแนะนำ
ครับ
นะครับพี่แล้วพี่อยู่แถวไหนมาจากไหนครับพี่
มาจากบ้านตึก
อ๋อบ้านตึกนะครับอ๋อโอเคนะครับอ๋อโอเคครับผมยังไงก็วันนี้ออกรถเลิกงานยามดีก็ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้โกยเงินโกยทองไปเยอะๆนะพี่นะกับรถคันนี้นะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ